สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านดาวรุ่งนะครับแบบบ้านดาวรุ่งนะครับ กว้าง 10 นะครับคูณ 11.6 นะครับผมจากเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นั้น 10 เมตรนะครับผมถ้าบวกกับตัวที่เพิ่มออกมาคือ 0.6 เมตรนะครับผมก็เป็น 10.6 เมตรนะครับความลึกนะครับ 11.6 นะครับผมเนาะ แบบบ้านดาวรุ่งนะครับเสนอราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับ 098-480-4500 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแบบบ้านดาวรุ่งนั้นมีอะไรบ้างนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเนาะ แบบบ้านดาวรุ่งนะครับมีความสูงของฐานบ้านนะครับอยู่ที่50 เซนเฮ้ย60 เซนนะครับหน้าระเบียงจะสูงอยู่ที่55 เซนนะครับผม ตัวนี้เนาะการตกแต่งของเสานะครับ ตัวนี้นะครับคือเป็นหินกาบหรือหินทรายนะครับตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้นั้นจะเป็น ไม้ฝาเทอร่าตีทับเก็บนะครับทาสีด้วยสีน้ำตาลนะครับฐานบ้านสูง60 เซนนะนี่คือเป็นด้านข้างขวานะครับแบบบ้าน ดาวรุ่งนะครับมีหลังคาทั้งหมด3 step นะครับ step ที่1 step ที่2แล้วก็ step ที่3นะครับ มี ห้องนอน3ห้องมีห้องน้ำ2ห้องมีห้องพระนะครับแล้วก็มีห้องโถงมีห้องครัวนะครับผมอันนี้เป็นม้านั่งคอสลนะครับ อันนี้มีอยู่ในแบบนะครับเป็นแบบแปลนก่อสร้างนะตัวนี้เป็นขนาดเหล็กนะครับ เป็นเหล็กกล่องแล้วก็ไม้สำเร็จรูปครับอันนี้ก็มีอยู่ในแบบเช่นเดียวกันนะครับผมประตูหน้าต่างทั้งหมดนะครับมีขนาดให้เนาะ เดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ FC นั้นได้ดูนะครับว่าแบบบ้าน ดาวรุ่งนั้นมีกี่ห้องนอนมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิด เอาหลังคาออกก่อนนะครับผมอันนี้เนาะ นี่คือแบบแปลนของแบบบ้านดาวรุ่งนะครับมีทั้งหมด3ห้องนอนห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องครัวนะครับห้องน้ำ1ห้องน้ำ2นะครับตรงนี้เป็นห้องพระนะครับอันนี้เป็นห้องตู้ไฟนะครับผมเนาะอันนี้เนาะเป็นหรือเป็นห้องเก็บของขนาดเล็กๆเอาไว้ให้ เรานั้นได้เก็บของนะครับอันนี้เป็นห้องโถงค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีระเบียงจะเป็นมีขนาดอยู่ที่2เมตรนะครับส่วนตรงนี้จะอยู่ขนาดที่1เมตรนะครับตรงนี้นะครับผม มาไล่เรียงตั้งแต่ทางเข้าเลยครับผมระเบียงสูงอยู่ที่55เซนนะครับจะต่ำกว่าพื้นบ้านนะครับพื้นบ้านจะอยู่ที่60เซน นะครับผมอ๋อตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปอันนี้เป็น กระจกอลูมิเนียมนะครับ เป็นบานสไลด์นะครับเลื่อนตรงกลางครับส่วนด้านข้าง2บานนี้จะเป็นบานฟิกนะครับเนาะ เข้ามาจะเจอกับห้องโถง ห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่3 คูณ 6.5 นะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นั้น3เมตรผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้น6เมตร50นะครับ ช่วงเสาตรงนี้นั้น3เมตรนะครับช่วงเสาตรงนี้จะเป็น3เมตร50นะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับผมเนาะ ส่วนในพื้นที่ของห้องโถงนะครับ อันนี้เป็นที่วางทีวีนะครับอันนี้จะขยับเข้าไปประมาณ40เซนนะครับผนังตัวนี้เนาะนะครับผมเพื่อเป็นเอาไว้วางทีวีนะครับตรงนี้เนาะเนี่ยครับผมส่วนด้านข้างก็จะเป็นช่องวางเก็บวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเขาเรียกว่างานตกแต่งนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณทางเดินนะครับเป็นห้องโถงนะครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของห้องโถงนะครับ ทางเข้าห้องนอนหนึ่งนั้นอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่คือประตูของห้องนอนหนึ่งเราเปิดประตูเข้าไปห้องนอนหนึ่งนะครับห้องนอนหนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ4เมตรผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ4เมตรผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้น3เมตร50นะครับมีหน้าต่าง2ด้าน3บานนะครับบานที่1บานที่2ด้านนี้จะมี2ด้านส่วนด้านนี้จะมีอยู่1บาน1ด้านเนาะ เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็นบานกระทุ้งนะครับห้องนอนหนึ่งนะครับจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับประตูห้องน้ำหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับเราเปิดเข้ามาก็จะเจอกับ อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าถัดมาก็จะเป็นชักโครกนะครับตรงนี้มีผนังกั้นนิดนึงนะเอาไว้วางสบู่ยาสีฟันหรือสิ่งของต่างๆเนาะส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนเปียกนะครับก็คือที่อาบน้ำนะครับขนาดห้องน้ำจะอยู่ที่1.50 เมตรคูณ3เมตร5เซนเนาะ ทั้ง2ห้องมีขนาดเท่ากันนะครับเนาะส่วนห้องนอนไม่ใช่ห้องนอน <laughs> ส่วนห้องน้ำที่2นั้นทางเข้าจะอยู่ทางห้องโถงนะครับเราเดินออกมาจากห้องนอนหนึ่งนะครับจะมาเจอกับห้องโถงก็จะเจอกับประตูของห้องน้ำที่2นะครับห้องน้ำที่1และห้องน้ำที่2มีขนาดเท่ากันนะครับ 1.5 คูณ3เมตร5เซนนะครับ เนาะ ประตูห้องนอนที่2อยู่ตรงนี้นะครับ เราเปิดประตูเข้ามานะครับจะเจอกับห้องนอนที่2ห้องนอนที่2จะมีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้น3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร50นะครับห้องนอนที่2จะมีขนาด หน้าต่างนะครับ2ด้าน 2บาน นะครับผม ด้าน1ด้าน2บานที่1บานที่2นะครับผม เนาะ โอเคนะครับผม ออกมานะครับจะเจอกับ ห้องโถงแล้วก็เข้าไปที่ห้องนอนที่3ห้องนอนที่3จะมีขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับจะมีหน้าต่าง1ด้านนะครับคือด้านนี้เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องครัวฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะครับเดินออกมานะครับก็จะมาเจอกับห้องครัวนะครับขนาดของห้องครัวนี่คือประตูทางเข้าห้องครัวเนาะ แล้วก็เดินเข้ามาห้องครัวนะครับห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่ นะครับ3เมตร60คูณ3เมตร50นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร50ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร60นะครับ ซิงค์ครัวรูปตัว L นะครับตรงนี้เอาไว้วางตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับในบริเวณนี้นะครับอันนี้เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับตรงนี้เนาะ หลังบ้านจะมี ไฟกิ่ง2ดวงนะครับผมใส่ไว้ให้เนาะในแผ่นไฟฟ้ามีให้นะครับผมเนาะอันนี้คือขนาดของห้องครัวนะครับ แล้ว2ห้องนี้คือห้องอะไรนะครับห้องนี้นะครับห้องนี้นะห้องนี้จะเป็นห้องพระนะครับ ห้องพระนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น2เมตรฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น1เมตร50นะครับเนาะ ตรงนี้เป็นห้องอะไรนะครับอันนี้เป็นห้องเก็บของหรือเป็นห้อง ตู้ควบคุมไฟนะครับ หรือเป็นห้อง เก็บของก็ได้หรือห้องอะไรก็ได้แล้วแต่ทางเจ้าของบ้านนะว่าจะให้มันเป็นห้องอะไรนะครับผมมีขนาด1เมตรคูณ2เมตรนะครับตัวนี้เนาะ นะฮะอันนี้คือเป็นแปลนบ้านของแบบบ้าน ดาวรุ่งนะครับผมเนาะการดีไซน์ของแบบบ้านดาวรุ่งบอกได้เลยนะครับว่าแบบบ้านหลังนี้นั้นเป็นแบบบ้านที่สวยหน้าต่างบานใหญ่ โถงห้องโถงกว้างฝ้าเพดานสูงนะครับอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขนะครับบ้านเย็นนะครับผม หน้าต่างระบายอากาศของแบบบ้านดาวรุ่งนะครับบานระบายอากาศเนาะจะมีอยู่3ทิศนะครับ1 2 3นะครับมี3ด้านเนาะ ทั้งหมดมี6ตัวนะครับเพื่อระบายอากาศนะครับอันนี้มีให้นะครับผมเนาะถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ก็เอาออกได้นะครับผมมีแค่2ตัวก็พอนะครับผมแต่แบบบ้านดาวรุ่งผมจะใส่ไปทั้งหมด6ตัวนะครับ3คู่นะครับผมเนาะอันนี้เป็น หลังคา step 1 step 2 step 3นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดหลังคาโครงหลังคาให้พี่ FC นั้นได้ดูนะครับว่าโครงหลังคาแบบบ้าน3 step นั้นเป็นแบบไหน เผื่อพี่ๆนั้นยังไม่รู้ว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้เป็นหลังคานะครับแบบบ้านดาวรุ่ง3 step เดี๋ยวผมปิด เหล็กลงไปทีละตัวเนาะเผื่อพี่ๆ FC นั้นจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเหล็กอาเสนะครับเหล็กอาเสจะวิ่งลัดเลาะ ไปที่เสาของเสาทุกต้นนะครับเพื่อที่จะรองรับโครงเหล็กหลังคาทั้งหมดนะครับผมนี่คือเหล็กอาเสนะครับจากนั้นมาก็จะเป็นเหล็ก เหล็กดั้งเหล็กจันทันนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าจันทันอันนี้ดั้งอันนี้เรียกว่าอกไก่นะครับผมในแบบแปลนนะครับจะเป็นรูป3มิตินะครับแบบบ้านดาวรุ่งนะ พี่ FC นั้นสามารถดูได้ง่ายนะครับผมตรงนี้นะเนาะจากนั้นมาเราก็จะมาติดตั้งแปนี่คือแปหลังคานะครับตรงนี้เนาะแปหลังคาตรงที่จะติดกับเมทัลชีตจากนั้นเราก็จะมาตีไม้ฝาเทอร่านะครับตรงนี้เนาะตีไม้ฝาเทอร่าเข้าไป จากนั้นก็จะเป็น เชิงชายนะครับนี่เป็นการมุงเชิงชายนะครับนี่คือเชิงชายนะจากนั้นก็จะมุงเมทัลชีตนะครับ เมทัลชีตมุงเสร็จนะครับก็จะมาเป็นครอบข้างนะครับอันนี้เป็นการทำงานของโครงหลังคาก็จะเป็นในรูปลักษณ์ลักษณะนี้นะครับก็จะติดพวกประตูหน้าต่างของช่องลมนะครับเหล็กตกแต่งนะครับตรงนี้เนาะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็ 098-480-4500 นะครับแบบบ้านดาวรุ่งสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับที่ ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจผมเรื่อยมานะครับแล้วก็ดูวนไปวนมานะครับเพื่อที่จะอยากจะ รู้ในเรื่องของแบบบ้านนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม